สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ เมื่อนี้แอดกับสิพาพี่พาน้องไปอีสานใต้ครับไปพบกับอ.หนองปรือครับซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่กับทีมงานอีสานใต้ครับคนกับช้างครับ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณคนกับช้างมาในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับ เอาพี่น้องครับเขามาฟังมาเบิ่งนำกันครับว่า แนวทางของอ.หนองปรือ งวดสุดท้ายครับปล่อยเป็นงวดสุดท้ายเพราะท่านศิลาสิกขาแล้วครับ อ.หนองปรือนะครับเอาพี่น้องเขามาฟังมาเบิ่งนำกันครับ งวดสุดท้ายของอ.หนองปรือเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC ครับ ตามแอดมาครับไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ
รับแขกคือสิได้ง่ายสิได้เปลี่ยนหมองที่อาจารย์ กรารนมัสการครับอาจารย์
ถ้าจะเดินพร
อ่ะนะครับขออนุญาตถ่ายเห็นเต็มหน้าได้บ่เนาะครับผม
อ๋อเอาเลย
อ่ะนะครับขออนุญาตถ่ายเห็นเต็มหน้าเด้อพี่น้องเฮานะครับ ผมนะครับนี่คืออาจารย์ ปื้อนะครับ ผมนะครับกรารนมัสการนะครับ นะครับกำลังเอาน้ำนะครับนำมาถวายนะครับ โอ้โซฟาใหม่โซฟาวันนั้นก็ อันอ่ะนะครับ ผมเดี๋ยวก่อนนะครับ ถวายน้ำก่อนครับ เป็นจะได้อาจารย์งวดนี้ เป็นตาโศกตาหมานที่เกาบ นะครับนี่เด้อนะครับหลายท่านก็อาจจะเคยเห็นอาจารย์หนองปรืออยู่บางท่านก็อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ก็คือ การคล้องนะครับคล้องผ้าเหลืองของอาจารย์นะครับของอันนี้เนาะมืออื่นก็ได้สิได้ลาสิกขาแล้ว มืออื่นก็สิได้ลาสิกขาแล้วครับ เดี๋ยวจะได้เข้ามาสอบถามกันนะครับ นะครับท่านผู้ชม นะครับขออนุญาตเด้อนะครับ ก็ ถ่ายเห็นเต็มหน้าเลยเด้อพี่น้องเพราะว่าอาจารย์เพิ่นก็จะลาสิกขาแล้วก็ สิมาบอกพี่บอกน้องนะครับมากี่คนคะแอดมาคนเดียวครับมื้อนี้นะครับทีมงานติดงานอยู่ฝั่งทางบุรีรัมย์นะครับแอดมินก็เลยมาคนเดียวมาหาอาจารย์หนองปรือ นี่แหละครับตัวแท้ๆ
ตัวเป็นเป็น
นะครับ ตัวเป็นๆนะครับอาจารย์ครับผมนะครับสอบถามเนี่ยเป็นจังไดเรื่องเล่าคือจังว่าสิได้สึกว่าอยากจะสึก
มัน บ่แข็งแรงขึ้นนะมันอ่อนแอลงเรื่อยๆมันเออร่างกายปวดขา
อ๋อร่างกายนะบ่ครับ ก็อยากสิไปพัก
อืม
เป็นจากกัน
เวลาเวลายืนเป็นรับบาตรมันยืนทนไม่ได้ ยืนทนไม่ได้ปวดขาแห้ง
ครับก็คือว่าอาจารย์นี่ คือตามอันนี้นะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับอาจารย์เนี่ยเพิ่นก็ ก็สิว่าอันนี้เนาะเป็น
มันอาพาธ
เป็นพระอาพาธนะครับผมนะครับเป็นพระอาพาธอย่างหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดกิจของสงฆ์ในการที่จะบิณฑบาตก็บ่ค่อยสะดวก นะครับเวลามีกิจนิมนต์มีอิหยังก็ตามนั่งดนก็บ่ได้ นะครับ
นั่งนั่งได้จะยืนก็ยืน
ยืนบ่ได้ดน
ยืนไม่ได้จน
มันมันมันเมื่อยมันอันนี้เลยบ่อาจารย์
มันปวดขามันยืนปวดขามันก็จะล้มนะ
โอ้สิลมสิเซ่
อืม
อาจารย์ก็เลยตัดสินใจ
อืม
ตัดสินใจสิลาสิกขาในวันพรุ่งนี้
แต่ก็ว่าว่าสิสึกแต่ออกพรรษาแล้วผมยังไว้แล้วว่า เลยเบิ่งต่อนะมันมันบ่แข็งแรงขึ้นมันบ่ดี เลยสึกเลยว่าแต่ว่า ก็บิณฑบาตจริงๆอ่ะ โยมก็มาวัดมามาตะวันพระอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็บิณฑบาตกินเอา
ตกบิณฑบาตที่เรา
อืม อืม
เอาแล้วย่ำเช้าเนี่ยอาจารย์เนี่ยเดินบิณฑบาตป่ะครับ
บินเสมอ
บิณซุมื้อ
อืม
แสดงว่าก็ต้องมีคนคอยอุปถัมภ์อยู่นำมีบ่ครับคือยังองค์เดียวลูกเดียวเลย
บ่ ไปสู้กับหลวงพี่กัน
ไปกับหลวงพี่
อืม
นะครับผมนะครับสำหรับอาจารย์หนองปรือเด้อนะครับอาจารย์ครับแล้ว แล้วลาสิกขาไปนี่ครับผมนะครับสิไปอยู่หม่องใดครับ
ครับไปอยู่กับโยมพออยู่บ้านก่อน
อ๋อไปอยู่ยมพออยู่บ้านอยู่อยู่แถวทั้ง
อืม อยู่ปราจีน
อยู่ปราจีนบุรี
จ้ะ อยู่อำเภอกบิน
อยู่กบินบุรี
กบิน
โอ้คือสมาไกลกันเถอะเนาะสิไปยามจะได้ไปยามหอดยามถึงนะครับ ค่าขึ้นหอดค่า เอฟ ซี เพิ่นให้ไปตามแนวทางก็จะได้โทรหาแล้วนี่
อืมก็เอาก็ได้
โทรเอาเนาะ
จ้ะ
นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะครับนะครับต่อจากนี้ไปนะครับอาจารย์หนองปรือเพิ่นก็จะเดินทางนะครับไปรักษาตัวไปพักฟื้นนะครับไปคล้องฆราวาสนะครับอยู่ที่ อำเภอกบินบุรีนะครับอยู่กับโยมพ่อโยมแม่นะครับผมนะครับ
จ้ะ แล้วก็ยังพอยังแม่เสียละ
อ๋อโยมแม่เพิ่นหมดแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับ โยมพ่อนี่ก็เฒ่าไปแล้วเนาะนะครับ
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
โอ้เจ็ดสิบกว่าแล้ว
อืม
นะครับผมนะครับ และท่านก็สิสงสัยกำลังสิเคยเห็นรูปหน้าตาเข้าโค้งของอาจารย์หนองปรือเด้อที่เฮาบ่ค่อยได้เปิดให้เห็นนะครับ
อืม
อาจารย์หนองปรือนี่นะครับผมนะครับอาจารย์นี่ได้ประสบอุบัติเหตุเนาะ
จ้ะ
ครับตามเดิมเขาความมานะครับอาจารย์เพิ่นนะครับได้ประสบอุบัติเหตุนะครับตกนั่งลานบ่อาจารย์ตามที่ได้ข่าวมาตอนนั้น
แม่นจ้ะ นั่นล่ะ
ครับตกนั่งลานนะครับลงลงไปผิดทางเนาะ
อืม จ้ะ
กระทบกระเทือนทางด้านนี่ก็สมองบ่ต้อง
สองอย่างมันก็บ่ติดแต่พอดีหมอเพิ่นพาเลือดคั่ง
อ๋อ
เลือดคั่งในสมองเพิ่นพา ก็เลยก็ปล่อยไว้โดนก็สิไปใส่กระโหลกเกี้ยมันก็ มันทับเส้นประสาทเนี่ยความรู้สึกมันสา
ครับ
เส้นนี้มันสาหมด นี่กับเส้น มันยึด
ครับ
มันได้ยืนมาได้โดน อืม
เส้นประสาทมันยืดมันหยังมันเฮ็ดให้ล่ามมาหอดขาหอดแขนเนาะ
อืม อืม แม่น
มันก็สร้างความเจ็บปวดเฮ็ดให้เราวิ่นบ่อาจารย์
มันบ่วินซุมื้อนี้บ่วินตะกี้วินอยู่
ไม่ไม่นี่วิ่นอยู่
วินไม่วิน แนววินสิบ่ได้วินหลายหลังเลย ต้องนั่งแนวสิแนววินยาก ตะกี้เดี๋ยวนี้ก็ธรรมดาปกติแต่มันคือว่ามันยืนยืนโดนบ่ได้ ยืนโดนบ่ได้แต่ไปต้องใจวิทาไปต้องได้บิณฑบาต
ครับ แล้วรถก็สิเอาไปพร้อมบ่ครับ
แล้วไปพอ
สิไปลาสิกขาอยู่วัดบ้านใหญ่นี่บ่ครับ
นี่สิไปราชการอาจารย์อยู่ที่วุฒิอุบันวุฒิ
อ๋อมันยังบึกมันยังบึกนี่
วุฒิกุมพล
ปูสุกนี่
ว้าวนี่บ้านวุฒิบ้านบ้านยุ่ง
มันอยู่นี่
มันอยู่คำคู่คำผู้กันอย่างคำคำมุ่นกันอย่าง
มันจะบึกนั่น
มันยี่วุฒิ
มันจะบึกก็มีแต่ปูสุกบ่แม่นติ
บอกบ้านยุ่งบ้านยุ่ง
มันอยู่
บ้านยุ่ง
อ๋อ
ก่อน
มันอยู่
และอาจารย์คนบ้านเดียวกันเพิ่นมาอยู่นี่นะ
โอ้ก็เลยสิไป
อืม ไปสึกกับเพิ่น
ไปสิกับเพิ่นเพิ่นเป็นเจ้าคณะตำบลอยู่นั่นไป
อืม บ่เป็นเป็นลูกวัดนี่ล่ะ
หรือว่าแต่ก็ไป
แต่เพิ่นกับพรรษาหลายแล้วยี่สิบแล้ว
โอ้ โอ้ครับน่าจะสึกได้อยู่เนาะ นะครับใช้สั่งกันได้นะครับลาสิกขาได้ท่องสิกขาได้อยู่แล้ววะเนาะ เปิดหนังสือก็ได้
รู้สึกว่าหลายคนละ
จริง
สึกของว่าหลายแล้วก็มีรู้สึกอีกของตัวนึง
แต่หลังจากนั้นไปนะครับอาจารย์อาจารย์สิไปใส่ชีวิตยังไงครับผม
จะว่าสิไปหาขายของ ขายขายของชำนะฮะ
ขายของซ้ำ
งานขายไม่ได้ยางไม่ได้ยาง ขายไม่ได้
อยู่อยู่แถวนั้นบ่ครับ
ใจที่บ้าน
แล้วเฮ็ดจังได๋สิติดต่ออาจารย์ช่วยเหลืออาจารย์ได้ถ้าเกิดว่าพี่น้อง เอฟ ซี นี่เพิ่นอยากสิช่วยเหลืออาจารย์นะครับหลังจากที่ได้ลาสิกขาไปแล้วนะครับอยากจะร่วมนะครับร่วมซอยกันนะครับเด้อพี่น้องเฮานะครับผมถ้าเกิดว่าอาจารย์นะครับน้องปื้อนะครับหรืออาจารย์อภิชัยชาลัมนะครับผมนะครับเพิ่นได้ลาสิกขาไปนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องเฮา เอฟ ซี ทั้งแถวกบินบุรีเด้อนะครับไปเห็นไปพ่อนะครับผมกะไปซอยอุดหนุนอาจารย์ในเด้อนะครับผมนะครับอาจารย์เพิ่นกะ นี่ว่าสิไปขายของเบ็ดเตล็ดดิ
ขายของชำขายของขายข้าว
โอ้ร้านค้าเปิดอยู่ในบ้านเฮานี่ติ
จ้ะจ้ะ
โอ
แต่คิด้ว่าแต่ว่า คิดว่าแต่ว่าท่านห้องแต่ว่าจะไปไหน
ว่า
คิดไปซื้อ
นะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์นะครับของงวดนี้ดีครับอาจารย์
มันท่านได้เขียนลงหนังสือเลยเนี่ย
ท่านได้เขียนสิ
อืมโอ้ปากกาบ่มี
เอา เอาปากกานี้เลยครับ
อ่าโยมเขียนเอาเลยอาจารย์เขียนตรงบ่ค่อยงาม โยมเขียน
นะครับผม โอ้นะครับคัมภีร์ของอาจารย์งวดอยู่นี่งวดสุดท้ายที่เห็นเป็นโตเป็นเหล่มนะครับ ในของงวดก่อนบ่ได้มานำเพิ่นงวดก่อนมัวแต่ติดงาน นะครับสำหรับเลขวิ่งของอาจารย์นี่ก็ถือว่าแม่นอยู่เด้อนะครับผม
เขาหมดก็เขา นี่เขา
อันนี้ของงวดใดครับนี่ของสุภาพ นี่ครับผมนะครับงวดก่อนเขาตะเลขวิ่งเด้อนะครับแต่ขันจับคู่ก็จับเผาอยู่ครับผมนะครับขันจับคู่ก็นี่แหละครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมนะครับของงวดที่ผ่านมานะครับก็ ไอพี่น้องเข้านะครับเมืองนี่ของงวดที่ผ่านมาเด้อนะครับสองพฤษภานะครับท่านผู้ชมนะครับ อืมนะครับสองพฤษภานี่นี่คือสถิติเก่านะครับ นี่คือสถิติเก่านะครับ เรางวดของวันที่สิบหกพฤษภาเนี่ยอาจารย์ได้แล้วบ่ครับ
สิบหกอันนั้นก็เขียนเอาแล้วกัน
โอ้อาจารย์ที่เป็นนี่แล้ว
ง่ายกว่านั้น โยมเขียนเอา
อู้ช่วยดับช่วยหน้าจอมือก็บ่สะดวกสีอันนี้ ขออนุญาตอาจารย์ทายเต็มหน้าเลยเด้อครับพี่น้องนะครับพี่น้องหลายคนก็ว่าเอ้าคือทายเห็นครูบาอาจารย์นะครับอาจารย์อนุญาตให้ทายนะครับผมนะครับอนุญาตให้ทายนะครับหลังจากที่เพิ่นจะ ศึกษานะครับสิไปคล้องฆราวาสนะครับผมนะครับไอ้มีก็ขออนุญาตเขียนเลขให้ก่อนเด้อครับผมนะครับ แป๊บนึงเด้อพี่น้องนะครับ อ๋อน้องปื้อ นี่ครับพี่น้องอ.หนองปรือ สิบหกเนาะ สิบหกพฤษภาคม หกห้า ตามนั้นเลยบ่ครับอาจารย์
ตามนี้เลย
วิ่งนะครับวิ่งเด้อพี่น้อง วิ่ง ห้า กับหนึ่ง นะครับผมนะครับจับคู่สามตัวมีตัวเดียวเด้อนะครับสามตัวบน สามตัวบน พี่น้องโทรมา น้องใครโทรมาเนาะบัดนี้เนาะ สามตัวบน เก้าห้าสอง เก้า ห้าสอง จับคู่เด้อครับจับคู่ เบะทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้อง จับคู่ เก้าหนึ่งแม่นบ่อาจารย์
อืม
เก้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เอาห้าสอง นี่ครับอาจารย์น้องปื้อ เออพี่น้องอาจารย์น้องปื้อ เดี๋ยวผมจะเขียนตัวให้อีก นะครับ วิ่ง สามตัว เดี๋ยวจะใส่แคปได้พี่น้อง FC นะครับเดี๋ยวใส่แคปนะครับสำหรับในนี้นะครับอาจารย์มีตัวใดที่อาจารย์เน้นหนักเนี่ยบ่ครับอยู่ในนี้ครับ
ก็ห้าศูนย์
ห้าศูนย์เนาะ วงกลมมาเลยห้าศูนย์
ก็ห้าสอง
กับห้าสองนะครับ เอานะครับเราวิ่งแล้วครับอาจารย์
วิ่งอะนักหา
นักหาเด้อนะครับนักหาปึ๊บนี่ครับผมแล้วก็สามตัวอาจารย์ให้เม็ดเดียวนะครับผมพี่น้องเขาก็สามารถไปจับอันนี้ได้นะครับ นี่นะครับ อ๋อน้องปื้อ วิ่งเด้อพี่น้อง อ่านะครับสำหรับอีซี่ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามเด้อแคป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  แคปไว้ครับผมแคปไว้นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับนี่คือแนวทางนะครับของอาจารย์น้องปือนะครับเลขวิ่งของอาจารย์นี่พลาดยากครับผมหากับหนึ่งเด้อหมดนี่ ห้ากับหนึ่งนะครับจับคู่เก้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองนะครับสามตัวบนเม็ดเดียวหางเดียวเลยคือเก้าห้าสองนะครับผมนะครับก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเด้อพี่น้องนะครับลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์หนองปืองวดนี้นะครับจะเป็นตัวใดแบบใดนะครับก็ยังคงเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง อาจารย์หนองปือเห็นไหม อาจารย์ครับงวดนี้มีความมั่นใจขนาดใดงวดสิเป็นงวดสุดท้ายหรือว่าสิเป็นงวดใดเนาะในการคล้องผ่าเนี่ยเนาะ
นี่ละมันใจอยู่วันนี้
งวดนี้มั่นใจคือเก่าเนาะ
ก็เมื่อกี้จับบ่ถึงหัวแต่สี่หนึ่งจับบ่ถึง อ่าสี่ศูนย์สี่หนึ่งมาคือสี่สอง
ครับเราขออนุญาตอาจารย์เลยเด้อนะครับ อาจารย์เปิดให้ทายเต็มหน้าได้นะครับ หลายท่านก็อาจจะเห็นคลิปแล้วก็สิคอมเมนต์มาบอกว่าโอ้คือจังทายเห็นครูบาอาจารย์นะครับเพราะว่าอาจารย์มันอนุญาตนะครับ หลังจากนี่คืองวดสุดท้ายที่อาจารย์เพิ่นจะ อันอันนี้ลาสิกขาเลยเนาะนะครับ ต่อไปก็สิไปคล้องฆราวาสนะครับ ผมนะครับ แบบเด้อนะครับสำหรับท่านใดที่รับชมอยู่ก็สามารถแชร์ได้นะครับ ผมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามนะครับ